แต่งตัวแล้ว ทาโลชั่นเลยนะ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
งอแงร้องไห้หิวนม หญิงไม้หัวตายสิขนาดทำบุญตักบาตรเอาไว้เธอเอวกลม ให้พบแต่ความสุขสันต์
คุณแม่
แล้วคู่ครองน้องเป็นเศรษฐี ที่ไม่อิจฉาเพราะว่าคุณพี่ไม่มี เพียงน้องคนดีที่เคยจับจอง
มาแล้วด้วย
ร่วมชาติ ชาตินี้เราสอง ไม่เจอแม่นา เห็นกันละพี่
ของแขกไม่ได้ซื้อมา โทรศัพท์แม่อยู่ไหนเพื่อใครจะเอาอะไรจะได้โทรตาม
มาคีบมาคีบ
มาสร้างภาพสร้างภาพ
มีส่วนร่วม
ไม่รู้หรอกใครทำมากทำน้อยแต่ว่าหลักฐานมาฟ้องเนี่ยต้องมีหลักฐาน อ่ะ
แล้วมันไปยืนควันทำไมก็ตรงนี้ดี
มุมก่อนเดี๋ยวจะ
แล้วกลับมาเกินไม่ดิ
เมื่อกี้ไฟมันแรงไงมันก็เลยจับไม่ทัน
ขอขุดออก
วิ่งกับไฟอ่ะ
อืม
ของนำเข้าจากต่างประเทศ
เลยดำจากแอฟริกาใช่ไหมเลยดำ
แต่ไม่มีอะไรเป็นพระเป็นเจ้า พูด
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิยาทาปิเสลาวิปุลานาปัง นาปัตติยานาจาปิมันตยุเทนะสัพ เจตุงทะเน จิโตโปโสสัมปัสสังอาตมาตโน เตธัมเม เตจติโลสติตาสิลันตะ ยานังอริยกันตังปะสังสิตังสังเคปัสสะโตตาติอุปตันตตาสนัง ตัตุอโมคันตาสะ สมัยปันติโตโปโสสัมปัสสะธรรมาตโน สัทธาสีลังสัทธาปสามิ อาติตังนานวนาปานิกังเกอนา อโหลาตปตันติตันติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาจาตังเวทิตาโพวิน เนติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน
ข้าวเหนียวเขาแพ็คไปหมดแล้ว
แล้วมีอะไรอีกไหมข้างนอกมีจะเข้าข้างใน
เดี๋ยวทำให้กิน เดี๋ยวจัดให้